สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จตุพรพรหมพันธ์นะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ณัฐวุฒิกับชลน่านว่าสองคนนี้แหละครับที่เป็นคนทำให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกแหง่ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่า จตุพรแนะว่าที่นายกรัฐมนตรี ต้องโชว์กึ๋นผู้นำชี้ณัฐวุฒิกับชลน่านทำอุ๊งอิ๊งเป็นลูกแหง่ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ จตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับ วันนี้ใช้ชื่อตอนว่าคำลวง โดยจตุพรกล่าวช่วงหนึ่งครับบอกว่า ในทางการเมืองเนี่ย ประชาชนรอความหวังลมๆแล้งๆที่จะเปลี่ยนแปลง ยิ่งในวันนี้ประเทศต้องการมีนายกรัฐมนตรี ที่มีภาวะผู้นำในการแก้ไขปัญหา ขณะที่พรรคเพื่อไทยซึ่งนำโดยอุ๊งอิ๊งไปหาเสียงตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มักจะมีนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ กับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเนี่ยประกบขนาบซ้ายขนาบขวาเป็นพี่เลี้ยง เมื่อถูกนักข่าวถามพี่เลี้ยงก็จะคอยชิงพรวดตอบคำถามซะก่อนเสมอๆนั่นแหละครับ ซึ่งไปกลบบทบาทภาวะผู้นำของอุ๊งอิ๊งลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถตอบคำถามง่ายๆนั้นได้ และที่สำคัญคนฟังก็อยากจะฟังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ได้ตอบวิสัยทัศน์โชว์ด้วยนะครับ จริงอยู่ครับ ณัฐวุฒิกับนายแพทย์ชลน่านเนี่ยพูดได้ดีกว่าอุ๊งอิ๊งแน่นอน แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ย ทำให้เสียความเป็นผู้นำนะครับ คนก็จะมองว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเป็นแค่ลูกแหง่ ที่มีพี่เลี้ยงคอยดูแลแค่นั้นเอง ดังนั้นใครที่ออกแบบยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำให้เสียภาวะผู้นำแล้วก็ยังทำลายอุ๊งอิ๊งซึ่งคาดว่าจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากชนะการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ การออกแบบแบบนี้เนี่ยเมื่อทำซ้ำๆเข้าไปก็จะยิ่งทำให้ภาวะผู้นำในสายตาประชาชนเนี่ยจะสูญสิ้นตามไปด้วย เพราะว่ารอแต่จะมีพี่เลี้ยงตลอดเวลาดังนั้น ถ้าถือว่าสิ่งนี้เป็นกลยุทธ์ก็ทำต่อไปเถอะครับ แต่ผมมองว่าในสายตาประชาชนเนี่ยมันต้องสง่างามสิครับสง่างามในฐานะผู้นำ ไม่ใช่เป็นลูกแหง่ที่จะต้องมีคนมาคอยดูแล ภาวะผู้นำทางการเมืองเนี่ยจะมาเป็นผู้นำประเทศนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับใหญ่มากหากจะมีพี่เลี้ยงยืนเคียงข้างได้เนี่ย แต่จะไปอาสาโชว์วิสัยทัศน์แทนไม่ได้นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการจะหักหาน้ำใจกับอุ๊งอิ๊งก็ควรจะให้นายแพทย์ชลน่านเนี่ยตอบในประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย ส่วนณัฐวุฒิก็ตอบในประเด็นการเมืองทั่วไปหลังจากที่อุ๊งอิ๊งตอบคำถามที่ต้องตอบในประเด็นที่แสดงถึงวุฒิภาวะของผู้นำที่จะต้องพาประชาชน หกสิบหก ล้านคนทั้งประเทศไปทางไหน ต้องกล้าที่จะแสดงความคิดอ่านให้ประจักษ์ซึ่งผู้คนก็จะชื่นชมนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไปทางไหนก็จะเห็นว่ามีพี่เลี้ยงคอยอาสาทำแทนเสมอๆนั่นแหละครับ แย่งตอบคำถามนักข่าวตลอดเวลา แต่เวทีการบริหารนำพาประเทศในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทีมที่คอยช่วยเหลือจะอยู่ด้านหลังนะครับเขาจะไม่ปรากฏออกหน้าแทรกแสดงความเห็นแทนนะครับ เพราะว่าผู้นำต้องฉายภาวะการนำออกมาให้ประชาชนเห็นและศรัทธานะครับ การเป็นผู้นำประเทศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ดังนั้นการจะออกแบบอย่างไรก็ตามแต่ไม่มีคำตอบต่อคำถามที่ว่าจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ แต่ความสัมพันธ์ในอดีตย่อมบอกได้อย่างชัดเจนส่วนหนึ่งกรณีเพื่อไทยดึงเวลาไม่ให้ก้าวไกลเนี่ยอภิปรายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วก็มาถึงการไม่ลงชื่อร่วมกับพรรคฝ่ายค้านเพื่อถอดถอนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กับการทำหน้าที่ชี้ขาดข้อกล่าวหานาฬิกายืมเพื่อนและเครื่องตรวจระเบิด จี ที สองร้อย สิ่งนี้แหละครับ ยิ่งกว่าใบเสร็จการเมืองว่าเพื่อไทยเนี่ยจะต้องจับมือกับพลเอกประวิตรและก็พลังประชารัฐหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยจะยอมจับมือกับพลเอกประวิตรได้ แต่ไม่เข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าเป็นคนทำรัฐประหารตัวจริงเนี่ยนะครับ สำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้ ประกาศตามคนเสื้อแดงกลับบ้าน หลังจากที่ถูกล้อมปราบด้วยอำนาจสามปเมื่อเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการสูญเสียชีวิตไปร่วมหนึ่งร้อยศพบาดเจ็บและก็สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นที่มาของเพื่อไทยที่สัมพันธ์กับเสื้อแดงเนี่ยจึงแตกต่างไปจากที่มาของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ยอมรับพลเอกประวิตรได้ อย่าลืมนะครับว่าในเหตุการณ์ปราบคนเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย พลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกประยุทธ์เป็นรองผู้บัญชาการทหารบก คนเหล่านี้เป็นกลุ่มอำนาจที่มีส่วนรับผิดชอบกับการใช้กำลังปราบเสื้อแดง เพราะฉะนั้นเป็นคนละบริบทกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เลยนะครับ วันนี้เราต้องการผู้นำมาแก้ปัญหาชาติ การบอกว่าจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวแต่คำถามง่ายๆว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่กลับไม่ตอบ เอาแต่อธิบายโดยใช้วาทศิลป์ในการหาเสียงเป็นการหนีคำตอบต่อคำถาม แล้วก็ใช้คนบนเวทีเนี่ยหาเสียงที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลยมาพูดแทน เพื่อที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆในอนาคตเมื่อ มีการจับมือกับพลเอกประวิตรใช่หรือไม่ครับ กระดานการเมืองเนี่ยนะครับเขาเห็นว่าประชาชนอยู่ท่ามกลางความอเนจอนาถ เพราะไม่ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่ก็จะไปติดขัด จะไปเป็นปัญหาทั้งหมดนั่นแหละครับการแก้รัฐธรรมนูญก็โดนสวปิดประตูอย่างสิ้นเชิง การตรวจสอบทุจริตก็มองเห็นสายสัมพันธ์อย่างมั่นคงมีผลประโยชน์กันแล้วเนี่ยนะครับ การหาเสียงยังจะหลบหลีกกันไปแบบถามวัวตอบควายแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเทศส่อจะเดินไปสู่ความชิบหายนะครับ